และตอนนี้แจงก็มาอยู่หน้าองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วนะคะ โหอลังการมากค่ะ และที่นี่ก็มีนาคคู่นะคะ ข้างขวาจะเป็นพญานาคสีเขียว เอรปกพญานาคตระกูลสีเขียวนะคะ ส่วนข้างซ้ายกันหาโกตมะ พญานาคตระกูลสีม่วงหรือสีดำนะคะ สองตระกูลนี้มาบรรจบกันเงินทองจะไม่รู้จบไม่รู้สิ้นเลยค่ะ ถ้าต้องการทำมามหากุศล ใครอยากได้งานนะคะ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ก็มาปล่อยปลาเป็นคู่ตรงนี้เลยนะคะ ขอเรื่องการงานความรักได้เลยค่ะ แต่ต้องปล่อยปลาเป็นคู่นะคะ แล้วก็หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เราก็มาขอเรื่องการงานที่มั่นคงค่ะนะคะ ที่นี่จะเป็นวัดบางจากปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะ ติดกับแม่น้ำค่ะ ลองมาขอพรกันได้นะคะทุกคน วันนี้แจงไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้ววันหลังจะพาไปเที่ยววัดใหม่นะคะ